เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากดติดตามและกระดิ่ง
สวัสดีเพื่อนๆ
ใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ
เอฟ ซี
สำหรับวันนี้ผม
ที่
หมาปรีชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ติดตามช่อง สมาคม ชาแนล
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็มีเหรียญ ไส้ปิ้น อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกาญจนาเหมือนกัน ซึ่ง ทำคลิปไปแล้วเหรียญหนึ่ง แต่ ความผิดปกติ ของไส้ปิ้นจะอยู่คนละมุม นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีความผิดปกติ มากกว่า เหรียญที่ทำคลิปไปแล้ว นะครับ ก็มาชมนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยดู ตรงตรงบ่าด้านขวา นะครับ จะชิดขอบ แล้วก็มีเนื้อเกิน ออกมา นะครับมีเนื้อเกินออกมา เหรียญแรกที่ทำคลิปไปก็ตรงนี้นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ เหรียญนี้ก็มีเนื้อเกินตรงนี้ นะครับ ขอบด้านนี้ จะชิด บ่าด้านนี้จะชิดขอบมีมีทำให้เกิดเนื้อเกินออกมานะครับ ไส้สีเงินนะครับไส้สีเงินจะชิดกับตัวหนังสือ นะครับจะชิดกับตัวหนังสือ นะครับดูนะครับ ไส้สีเงินจะจะห่างกับตัวหนังสือมาก นะครับช่วงนี้ นะครับ จะห่างมากแล้วมาชิดกับขอบ ด้านนี้ตัวหนังสือด้านนี้นะครับ ถ้า เข้ามาหนักๆนะครับ จนทำให้ตัวหนังสือ เอ่อ เสียรูปทรงไปเนี่ย นะครับความผิดปกติประมาณนั้นจะมีราคา นะครับ ขอบนอกก็จะซ้อนกัน เหมือนกับเหรียญที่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 ผ่านมา เหมือนกับเหรียญที่ทำคลิปไปแล้วขอบนอกจะซ้อนกันเป็นสองขอบ นะครับ แล้วขอบปิ้น เป็นอย่างไร ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเหรียญที่ทำคลิปไป เหรียญไส้ปิ้นที่ทำคลิปไปแล้วนั้น นะครับ เส้นผมเนี่ยตรงตรงศีรษะนะครับ จะชิดกับขอบสีเงิน แต่เหรียญนี้จะห่างห่างมาก นะครับนี่คือความผิดปกตินะครับ ก็มาดูไส้ปิ้น นะครับ เนี่ยไส้ปิ้นนะครับ ไส้ปิ้นออก มาอยู่ตรงฟันเฟืองนี่แหละ ฟันเฟืองสลับเรียบ แล้วก็มีไส้ปิ้นอีกไส้หนึ่ง ไอ้ขอบปิ้นอีกขอบหนึ่งขออภัย นะครับ ขอบปิ้นอีกขอบหนึ่ง ซึ่งเป็นขอบโล้น นะครับ อีกขอบหนึ่งเป็นขอบ ฟันเฟืองสลับเรียบ นะครับ นี่คือเหรียญไส้ปิ้น นะครับ ก็ มีช่องสมาคม ชาแนล ช่องเดียวนี่แหละนะครับ ที่ นำเหรียญแปลกๆนะครับ มาทำคลิป เพื่อให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนติดตามช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ให้ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญให้มากเกี่ยวกับความแปลก นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ